Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, hiding behind the tree. Oh, these little children are asking you to please come out so they can play with you. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please shine down on me. Oh, shine, shine, shine. Shine your light on me. Hey, hey, now shine, shine, shine. Oh, you make me so happy. I do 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 do. I do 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 do. La da da la la da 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 la la da da. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mister Sun, Sun.
อันดับแรกนะคะนำเนื้อหมูนะคะ มาบดด้วยเครื่องบดเนื้อค่ะ เป็นเวลาสองครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูของเราค่ะ มีลักษณะที่เนียนนะคะ จากนั้นนะคะนำเนื้อหมูบดของเรานะคะ มาทำการชั่งน้ำหนักค่ะ สำหรับใช้ในการคำนวณส่วนผสมต่างๆของเราค่ะ นำเนื้อหมูบดที่ได้นำมาแผ่ใส่ในถาด แล้วนำไปเก็บในช่องแช่แข็งเป็นเวลาหกชั่วโมง จากนั้นนะคะ เมื่อครบหกชั่วโมงแล้วนำเนื้อหมูบดออกจากช่องแช่แข็ง เพื่อนำมาสับผสมด้วยเครื่องสับผสมค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำเนื้อหมูบดลงไปในเครื่องสับผสม ทำการสับจนเริ่มละเอียด จึงเติมเกลือทั้งหมดและน้ำแข็งครึ่งหนึ่ง ทำการสับผสมต่อจนเหนียว จากนั้นใส่ส่วนผสมที่เหลือทั้งหมดและสับต่อได้จนเป็นส่วนผสมที่มีเนื้อละเอียดนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อได้เนื้อหมูบดที่มีลักษณะความเป็นอิมัลชันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการปั้นลูกชิ้นในหม้อต้มค่ะ ซึ่งในหม้อต้มของเรานะคะ เราจะเตรียมน้ำอุ่นนะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ และก็ที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เราจะเริ่มปั้นลูกชิ้นนะคะ ใส่ลงในหม้อต้มนะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจึงตักใส่ลงในหม้อต้มที่สองนะคะ จากนั้นนะคะ เราจึงตักใส่ในหม้อน้ำเย็นค่ะ ที่อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำเพื่อให้ลูกชิ้นของเรามีลักษณะที่เด้งนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ดีค่ะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นของเรานะคะ ที่มีลักษณะที่เนื้อเนียนละเอียดนะคะ ลูกชิ้นของเรานะคะ สามารถนำไปรับประทานควบคู่กับน้ำจิ้มนะคะ หรือจะนำไปเป็นส่วนผสมต่างๆในการปรุงอาหารได้ค่ะ
Sun, sun, Mister Golden Sun, you're magical to me. Oh, you make everything grow, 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 beautiful and wonderful.
Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, thank you, Mister Sun. Shine, shine, shine. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, hiding behind the tree. Oh, these little children are asking you to please come out so they can play with you. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please shine down on me.